ลุ่มน้ำสายบุรีอยู่สุดปลายชายแดนไทยมาเลเซีย มีพื้นที่ประมาณ สามพันสองร้อย กว่าตารางกิโลเมตร ผู้คน สี่แสน กว่าคน แม่น้ำสายบุรีเกิดจากยอดเขาหลายแห่งในเทือกเขาสันกลาคีรี ไหลผ่านเขตต้นน้ำที่สุขิริน จะแนะ และหลายอำเภอในเขตนราธิวาส เช่นศรีสาคร รือเสาะ บาเจาะ ซึ่งเข้าสู่ช่วงกลางแม่น้ำแล้ว จากต้นน้ำมีน้ำสาขาสมทบมากขึ้นตลอดระยะทาง สายบุรีเข้าสู่ยะลาที่รามันกระเพาะทุ่งยางแดง ปัตตานี พื้นที่ลุ่มสายบุรีละแวกนี้มีระบบนิเวศที่ซับซ้อนน่าทึ่งเรียกว่าพรุ โดยเฉพาะพรุลานควายที่เป็นแก้มลิงธรรมชาติ แหล่งชะลอและกักเก็บน้ำในฤดูน้ำหลาก และค่อยๆไหลลงสายบุรีตามฤดูกาล แม่น้ำสายบุรีไหลต่อมายังพื้นที่ปลายน้ำที่ไม้แก่น สายบุรี จังหวัดปัตตานี สู่อ่าวไทยในที่สุด
แม่น้ำทางภาคใต้มีลักษณะพิเศษ คือเป็นแม่น้ำสายสั้น แต่มันก็จะประกอบไปด้วยต้นน้ำเป็นที่กำเนิดของน้ำที่นี่มันมีมีความลาดชันเนี่ยนั้นสายน้ำเนี่ยมันก็จะค่อนข้างตรงนะกลายเป็นลำธารแล้วก็มารวมกันเป็นเป็นแม่น้ำสายหลักพอไหลลงมาก็จะมาเจอพรุนะสุดท้ายก็มารวมกันก็จะมีระบบพรุมาตลอดเลยแต่ผมต้องการแสดงให้เห็นพรุที่สำคัญคือพรุลานควายพอในหน้าฝนเนี่ยน้ำจะท่วมเต็มเหมือนทะเลสาบแต่พอช่วงหน้าแล้งนะครับน้ำมันก็จะลดระดับลง เราก็จะเห็นพรุย่อยนะเป็นพรุเล็กๆกระจายไปอยู่รอบๆนี้นะครับมีพรุแม่ครกพรุโต๊ะพรานพรุน้ำดำพรุสารพัด
ลุ่มน้ำสายบุรี เป็นส่วนหนึ่งของพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ มีวัฒนธรรมที่สืบต่อกันมายาวนานนับพันปี มีความหลากหลายทางระบบนิเวศและทรัพยากรทางชีวภาพที่สมบูรณ์ หล่อเลี้ยงชีวิตของประชาชนกว่า เจ็ดหมื่น ครัวเรือน หรือราวหนึ่งในสามของประชากรในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ แต่การใช้ทรัพยากรอย่างทำลาย มุ่งประโยชน์ทางเศรษฐกิจด้วยความเห็นแก่ตัว ตลอดจนการบริหารจัดการที่ผิดพลาด ขาดการมีส่วนร่วมของราษฎรและชุมชนท้องถิ่น ทำให้ทรัพยากรธรรมชาติ ดิน น้ำ ป่า เสื่อมโทรม ความเสื่อมโทรมของทรัพยากรส่งผลต่อชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชน เพิ่มความขัดแย้งทางสังคม การเมือง จึงกระทบต่อความมั่นคงของสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ แต่ท่ามกลางสถานการณ์ขัดแย้งอย่างรุนแรง สังคมมีความหวาดระแวงสูง ชาวบ้านเพียงลำพัง แม้จะได้รับผลกระทบจนเดือดร้อน แต่ก็ไม่กล้ารวมตัวกันจัดการปัญหาที่ได้ดังเคย ชาวบ้านซึ่งรวมตัวกันเป็นองค์กรเครือข่ายประชาชน พิทักษ์ลุ่มน้ำสายบุรี มานานราว ยี่สิบ ปี จึงขอคำปรึกษาจากนักวิชาการที่ทำงานคลุกคลีอยู่กับชาวบ้าน ชาวบ้านเขาอยากรู้ว่าทรัพยากรของเขาเปลี่ยนแปลงไปอย่างไร และจะฟื้นฟูให้กลับคืนความสมบูรณ์ดังเดิมได้อย่างไร จึงได้ข้อสรุปร่วมกันว่าจะช่วยกันหาคำตอบโดยใช้งานวิจัยนำหาความรู้ใหม่ๆไปใช้การแก้ปัญหา ด้วยความตระหนักถึงความมั่นคงของชุมชน ตลอดจนความสำคัญของลุ่มน้ำสายบุรี ต่อคนสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ และต่อประเทศ นักวิชาการจากมหาวิทยาลัยมหิดล และมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานี จึงได้ร่วมกันจัดทำโครงการวิจัยขึ้นในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เพื่อศึกษาวิเคราะห์สถานการณ์การเปลี่ยนแปลงของทรัพยากร และทัศนคติของชาวบ้าน ต่อการพัฒนาและการจัดการทรัพยากรของรัฐ โดยสำนักงานกองทุนสนับสนุนการวิจัย หรือ สกว ให้การสนับสนุนงบประมาณในระยะแรก ผลการศึกษาในระยะแรก พบข้อมูลที่น่าสนใจหลายประการ ที่ลบล้างความเชื่อเก่าๆไปได้ เช่น ว่าเคยเชื่อว่าบนภูเขามีป่าธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ แต่งานวิจัยกลับพบว่าพื้นที่ป่าธรรมชาติเปลี่ยนไปเป็นสวนยางสวนผลไม้กว่า หกหมื่น ไร่ นาข้าวที่เคยอุดมสมบูรณ์กลับกลายเป็นนาร้างกว่าแสนไร่ มีการพังทลายของดินสูงจนสายน้ำลำคลองย่อยหลายแห่งตื้นเขิน ยังพบว่าโครงการของรัฐมากมายที่เต็มไปด้วยความปรารถนาดีแต่กลับสร้างผลกระทบกับชุมชน อาทิเช่น การขุดลอกคลอง การสร้างประตูกั้นน้ำ นาร้าง การกัดเซาะชายฝั่งและริมตลิ่ง เป็นต้น ปัญหาเหล่านี้เกิดจากแนวคิดและวิธีการปฏิบัติในงานการพัฒนา ที่ขาดการมีส่วนร่วมของประชาชนในชุมชนท้องถิ่น
ผมมองว่าปัญหาที่เกิดขึ้นในชุมชนทุกวันนี้นะครับ ถ้าเรามัวแต่รอให้คนภายนอกเข้ามาแก้ปัญหามันก็เป็นเรื่องที่ยุ่งยากพอสมควรแต่ถ้าเราเองมาร่วมกันแก้ปัญหาของตนเองมันก็จะเป็นเรื่องง่ายนะครับโดย การสนับสนุนจากโครงการวิจัยลุ่มน้ำสายบุรีในระยะที่สองเนี่ยทำให้ชาวบ้านมองเห็นทางเลือกทางออกที่มากขึ้นและก็สามารถแก้ปัญหาของตนเองได้ตรงจุดจริงๆ
ปัญหาการขัดแย้งในการใช้ที่ดิน และการจัดการน้ำ เป็นประเด็นสำคัญเร่งด่วนที่กระทบต่อการทำมาหากิน ทำให้ประชาชนได้รับความเดือดร้อนมาก ชาวบ้านอยากให้รัฐเร่งจัดการแก้ไขปัญหาโดยเร็ว ชาวบ้านผู้ร่วมวิจัยเมื่อได้รับรู้ปัญหาแล้ว ก็ไปถ่ายทอดข้อมูลให้ชาวบ้านในชุมชน ชาวบ้านรู้ปัญหาแล้วก็อยากให้ช่วยกันศึกษาค้นคว้าองค์ความรู้และรูปแบบวิธีการแก้ปัญหา การจัดการใช้ประโยชน์ของชุมชนและลุ่มน้ำสายบุรีต่อไปให้สำเร็จ โครงการวิจัยลุ่มน้ำสายบุรีจึงเริ่มระยะที่สองในปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ โดยสำนักงานกองทุนสนับสนุนการวิจัยหรือ สกว และมหาวิทยาลัยมหิดล ร่วมกันสนับสนุนงบประมาณ เพื่อค้นหาและพัฒนาองค์ความรู้ไปสร้างแผนการจัดการทรัพยากร และสภาองค์กรชุมชน เพื่อร่วมกันจัดการทรัพยากรลุ่มน้ำสายบุรีให้ยั่งยืน ช่วงเริ่มโครงการระยะที่สองนี้ เหตุการณ์ในพื้นที่ยังรุนแรงอยู่ ชาวบ้านยังมีความหวาดกลัวอยู่มาก แต่งานวิจัยจะต้องก้าวไปสู่การสร้างการมีส่วนร่วมระดับชุมชน ซึ่งเป็นงานยากในสถานการณ์รุนแรงเช่นนี้ โครงการวิจัยจึงออกแบบกรอบงานวิจัยที่สร้างความเชื่อมั่นแก่นักวิจัย เรียกว่า งานวิจัยมีส่วนร่วมแบบสามมิติ คือ มิติชุมชน มิติท้องถิ่น และมิติสากล ที่เชื่อมโยงกัน ทำวิจัยร่วมกันทั้งกระบวนการ นักวิจัยส่วนกลาง เป็นตัวแทนความเป็นสากล โดยนักวิชาการส่วนกลางจะช่วยกระตุ้นด้วยคำถามต่างมุม และในมุมมองในการคิดวิเคราะห์งานวิจัยที่กว้างและต่างออกไป นักวิจัยทั้งสาม จะลงพื้นที่ทำการวิจัยร่วมกัน แม้จะมีเหตุการณ์รุนแรงเกิดขึ้นบ่อยครั้ง แต่การทำวิจัยกับกันเป็นทีม และการต้อนรับสนับสนุนของชาวบ้าน ทำให้นักทีมวิจัยรู้สึกอบอุ่น ปลอดภัย และมีกำลังใจการทำงาน นักวิจัย อาจารย์ และทีมวิจัย เป็นนักวิชาการในท้องถิ่นที่ทำกิจกรรมกับชุมชนท้องถิ่นมานาน เป็นตัวแทนท้องถิ่นในการเชื่อมโยงประสบการณ์และเติมความรู้ นักวิจัยชุมชน นักวิจัยกลุ่มแรกในชุมชน เป็นตัวแทนชาวบ้านในชุมชน ที่มีความรู้และประสบการณ์ ดูแลรักษาทรัพยากรของชุมชน และมีจิตอาสา โดยจะแบ่งตอนบน ตอนกลาง และตอนล่าง ควบคุมบริเวณลุ่มน้ำสายบุรี มีทั้งหมด สิบ อำเภอ ในจังหวัดสามชายแดนภาคใต้ ดังนี้ จังหวัดนราธิวาสมี ห้า อำเภอ จังหวัดปัตตานีมี สี่ อำเภอ และจังหวัดยะลามี หนึ่ง อำเภอ ประสบการณ์การทำวิจัยในลุ่มน้ำสายบุรี สรุปเป็นข้อคิดที่สำคัญว่า ในสถานการณ์ที่สังคมมีความขัดแย้งเกิดเหตุการณ์ต่อสู้ปะทะกันอย่างรุนแรง จนถึงแก่ชีวิตและทรัพย์สิน ชาวบ้านรู้สึกโดดเดี่ยว ไม่มีปากมีเสียงเข้ากับฝ่ายไหนก็อันตรายก็เดือดร้อน ยิ่งทรัพยากรดินน้ำป่าซึ่งเป็นฐานชีวิตถูกความเห็นแก่ตัว ถ่ายเดียวของผู้มีอำนาจอิทธิพลแก่งแย่งทำลาย ชาวบ้านจึงเดือดร้อน ข้อมูลและความจริงเรื่องชุมชน และทรัพยากรในท้องถิ่น จึงมีความจำเป็นอย่างยิ่งสำหรับชุมชนที่อยู่ท่ามกลางความรุนแรง และยังเป็นประโยชน์กับส่วนราชการต่างๆ ที่มีหน้าที่รับผิดชอบในด้านพัฒนา และปกป้องคุ้มครองทรัพยากรธรรมชาติอีกด้วย ความรู้ใหม่ๆ ที่ได้จากการต่อยอดภูมิปัญญาเดิม โดยวิธีการเล่าเรื่องของผู้สูงอายุ ร่วมกับการสอบถามหรือสัมภาษณ์ หรือการสำรวจเก็บข้อมูลโดยตรง เมื่อนำมาวิเคราะห์สังเคราะห์ จึงกลายเป็นความรู้ใหม่ได้หลายชุด ทั้งในเรื่องการฟื้นฟูลำธาร วังปลา พื้นที่พลุ การฟื้นฟูนาร้าง สวนดุซง สวนผลไม้ผสมผสาน สวนยางผสมผสาน ความรู้เหล่านี้ช่วยให้ชาวบ้านรับรู้เรื่องราวที่เป็นปัจจุบันมากขึ้น ไม่จมอยู่แต่อดีต เข้าใจปัญหาของตัวเอง และเมื่อช่วยให้เขารวมตัวกันเป็นสภาองค์กรชุมชน จัดการลุ่มน้ำสายบุรี เขาก็ยิ่งมีพลังสร้างสรรค์ในการขับเคลื่อนความคิด และแผนกิจกรรม ในการดูแลปกป้องทรัพยากรที่เป็นฐานชีวิตของเขา ด้วยตัวของเขาเอง ความรู้ใหม่จากงานวิจัยลุ่มน้ำสายบุรี ที่สำคัญคือความรู้ในความคิดวิเคราะห์ปัญหา เหตุปัจจัย แห่งปัญหา แบบมีส่วนร่วมอย่างเป็นระบบ รวมทั้งความรู้ในการออกแบบงานวิจัย และกระบวนการวิจัยในสถานการณ์รุนแรง และความรู้ในการสร้างและพัฒนาเครื่องมือวิจัยสำหรับนักวิจัยชุมชน เครื่องมือวิจัยหลายอย่าง กลายเป็นเครื่องมือสื่อสารที่สำคัญของชุมชน ทำให้รู้จักเพื่อนใหม่ๆ ช่วยให้เกิดบรรยากาศใหม่ๆในการพูดคุย เห็นความทุกข์ร่วมกัน จึงเกิดความเห็นอกเห็นใจกัน การทำงานของนักวิจัยชุมชนในระยะแรก มีนักวิจัยชุมชนเสียชีวิตไปหนึ่งราย จากเหตุการณ์ความไม่สงบ นักวิจัยชุมชนอีกจำนวนหนึ่งก็ยังถูกตรวจสอบจากฝ่ายความมั่นคง หลายคนเกิดความท้อ ยิ่งลงพื้นที่เก็บข้อมูลมากก็ยิ่งตรวจสอบมาก แต่เมื่อชี้แจงทำความเข้าใจกันดีแล้ว ก็ลดความหวาดระแวงไปมาก ทีมวิจัยคาดหวังว่าหลังจากเสร็จงานวิจัยระยะที่สองในเดือนสิงหา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ลุ่มน้ำสายบุรีจะมีตัวแบบแผนจัดการทรัพยากรในด้านต่างๆ เช่น ที่ดิน แหล่งน้ำ ทรัพยากรชีวภาพ เป็นเครื่องมือ และมีสภาองค์กรชุมชนจากการลุ่มน้ำสายบุรีเป็นตัวขับเคลื่อน จุดประกายคนในลุ่มน้ำสายบุรีและคนในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ให้ตื่นตัว ตระหนักถึงความสำคัญของทรัพยากรธรรมชาติ และร่วมมือกันปกป้องดูแล และจัดการทรัพยากรธรรมชาติให้เกิดประโยชน์กับราษฎรในท้องถิ่น ในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ และประเทศชาติ อย่างสมดุลยั่งยืนต่อไป